สวัสดีครับพบกับ fifamobile อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับเราจะมาเติมความฝันนะครับผมของซีซั่นนี้นั่นเองครับผม ด้วยคำว่า Liverpool นั่นเองนะครับผมโอเคครับเราจะใช้แผน สี่ สาม สาม นะครับ ในการสร้างทีม Liverpool นั่นเองนะครับผมว่าแล้วเดี๋ยวเราเลือกแผนนี้ไปเลยครับผม อ่ะนักเตะ Liverpool เรามีใครบ้างเดี๋ยวลองไปดูซิ มีใครบ้างเอ่ยเป็น Liverpool มีสองสี่หกเฮ้ยมีเจอหลาดแล้วโอ้ยสบายใจแล้วเรา โอเคอ่ะ เปลี่ยนวาลานะครับผมเป็นมาติปนะครับ อ่ะ มาติป แทนฟันไดนะแล้วก็โคนาเต้เฮ้ยเดี๋ยวเอา โคนาเต้แทนมาติปแล้วกันอ่ะตำแหน่งแบบว่าเป๊ะๆเลยนะตำแหน่งนะฮะ อ่ะ โรเบอร์สันนะครับผม อ่า แอล ดับเบิลยู นี่ก็ต้องเป็นมาเน่แน่นอนครับคนนี้เลยครับผม ซี เอ็ม นะฮะ ซี เอ็ม เราเป็นเจอหลาดครับแหมโชคดีมากเลยมีเจอหลาดนะฮะ อ่ะเหลือกองหน้าเหลือปีกนะครับผม แล้วก็แบ็กซ้ายแล้วก็กองกลางตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราไปเลือก Liverpool กันฮะ ว่ามีผู้รักษาประตูด้วยนะที่เรายังไม่มีนะฮะ ขอสักเก้าสิบก่อน Position เป็น จี เค แล้วกันฮะ จี เค ทีม Liverpool ครับผม ไหนเอ่ย งบงบเดี๋ยวเดี๋ยว งบเดี๋ยวค่อยว่ากัน มีใครบ้างโอ้โห อือหืออลิซอนแพงเหมือนกันนะเนี่ย ขอสักสามล้านนะ ขอสักสามล้าน มีไหม เฮ้ยโอ้ อันนี้ดีหรือไม่ดีเนี่ย มี มีต่ำกว่าล้านด้วยนะเดี๋ยวนะนะ มีต่ำกว่าล้าน โอ้ยรอดตายแล้วเรามีต่ำกว่าล้านหนึ่ง นี่โอ้โหสบายแล้วเรา <laughs> เอามีต่ำกว่าเก้าแสนก็มีไอ้นี่แปดแสนหกนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะซื้อเลยครับผม เติมความฝันนะครับในซีซั่นนี้นะฮะจะบอกว่าซีซั่นที่แล้วนะ ยังไม่ได้ทำขนาดนี้เลยนะฮะ นี่ซีซั่นนี้แบบว่า เติมความฝันนิดนึงครับผมนี่อลิซอนครับผม อ่ะอาโนอาโน เลือกอาโนต่อเลยอาโนก็จะเป็น อาร์ บี นะ เอา ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม แล้วก็นี่เนาะนี่ประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เดี๋ยวเราเอาสักร้อยหนึ่งขึ้นไปแล้วกัน มีใครบ้างเอ่ย ฟาบินโญ่เหรอเฮ้ยฟาบินโญ่โคตรถูกเลย ฟาบินโญ่ดีไหมเฮ้ยเอาเจอหลาดเจอหลาดก็เล่นก็ถูกแล้วก็ ต้องใช้ฟาบินโญ่นั่นแหละถูกละ เฮ้ยฟาบินโญ่ถูกมาก เดี๋ยวขอ search สักหกแสนมีไหม ไม่มีฮะหกแสนไม่มี หกแสนเอ็ดงี้เหรอหกแสนสองอ่ะหกแสนสอง นี่เราเป็นคนต่อเก่งนะเนี่ย หกแสนอ้าวมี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 เอาตรงนี้เลยครับผม ฟาบินโยครับผม นี่แทน เบคแฮมนั่นเองฮะนี่ ตรงกลางนี้ก็อยากจะเป็นเฮนเดอร์สันนะว่าไหมเฮนเดอร์สันแล้วกัน อาร์ บี เอ้ยได้ อาร์ บี ยังไม่ได้เลย เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันเท่าไหร่ดีสามล้านไหม มีมินามิโนะมี ล้านเจ็ดเหรอประมาณล้านเจ็ดนะ อาโนมีประมาณล้านหกนะฮะ ถูกสุดก็น่าจะเป็นตัวตัวนี้หนึ่งหกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกสี่นั่นก็ตัวนี้สิ มาได้อาโนแล้วครับผม ชวิง เหลือใครเอ่ยอืมเหลือกองหน้ากองกลาง กองหน้ากองกลางนะฮะกองหน้ากองกลาง เอส ที กองกลางเรามี เฮนเดอร์สัน โอเฟอร์มิโนล่างหนึ่งร้อยโคตรแพงนะฮะ เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สัน สักสามล้านมีไหม เฮนเดอร์สันมีไหมสามล้านไม่มีโอ้ สี่ล้านงี้เหรอ เฮ้ยมีเอาขายไปแล้ว โอ้ยเฮนเดอร์สันทำไมแพงจัง โอ้ราคาเฮนเดอร์สันได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย สี่ล้านกว่าๆเลยนะฮะ สี่สามเจ็ดศูนย์ สี่สามห้าอ่ะ เฮ้ยมีมีสี่สามห้า สี่สามสี่ สี่สาม นี่นี่สี่สาม สี่สาม โอเค เฮนเดอร์สันครับผม แล้วก็อีกสองตัวนะฮะค่อนข้างแพงเลยฮะ สองตัวนี้ นั่นก็คือเฟอร์มิโนแล้วก็ซาร่านั่นเองครับผม เฟอร์มิโนกับซาร่านะเราจะใช้ตัวดีๆสุดเลยนะฮะคือตัว Precision Feed นั่นเองครับผมโห สวยแล้วเฟอร์มิโน อย่างแพงเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ เจ็ดล้านนะ ทุ่มเทเพื่อนน้องๆเลยนะเอ้ยมีมีมีห้าล้านห้าล้าน ห้าล้านเจ็ดห้าล้านห้าล้านเจ็ดห้าล้านหก ห้าล้านหกเก้าห้าหกสาม น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะถูกสุดนะฮะว่าไปแล้วเรา จัดมาเลยครับผม นี่เลยครับเฟอร์มิโน่ครับผม และคนสุดท้ายนะครับผม เขาคือ คิงครับผม คิงโมครับผม คิงโมโคมิงเอาไม่ใช่ โมซาร่านั่นเองครับผมหนึ่งร้อยสิบสี่เนาะหนึ่งร้อยสิบสี่ไหม ร้อยสิบสี่ใช่ไหมโมซาร่าหรือร้อยสิบหกนะจำไม่ได้เหมือนกัน ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะประมาณสักสิบแปดล้านแล้วกัน คืออย่าขายแพงนักเลยเฮ้ยมีสิบหกล้านก็มีครับสิบหกล้านสี่ครับผมสิบหกล้าน ประมาณสิบหกล้านมา มีสิบหกล้านเอ็ด อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม น่าจะถูกสุดนะฮะ จัดไปครับผม วิ่งโอ้โหหมดตูดเลยนะเนี่ย ฟูลลิเวอร์พูลครับผม นี่โอ้โห โอริกิ เอาไว้นี่แหละเป็นขวัญกำลังใจครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราลง head to head กันครับ โอเคครับลิเวอร์พูลเจอ เอส โอ เอ นะครับผม เสาร์ครับผมเสาร์อาทิตย์หรือเปล่า เสาก้าครับผมเสาก้าครับ สี่สี่สองนั่นเองครับโอ้โห อืมเป็นบอล หนึ่งจุดห้า ล้านเลยนะฮะ อืมลิเวอร์พูลเราจะเป็นยังไง <laughs> อ่ะเริ่มเกมนะครับผม เสาครับเริ่มต้นโอ้โห เกือบแล้วครับผมเกือบไปแล้วด็อกบ้าโอ้โห อืมแค่แค่ตัวนักเตะก็กินขาดไปแล้วฮะ อ่ะมานี่ครับผมไม่ได้ใช้งานมานี่มานานมากเลยครับหลายเดือนมากเลยนะ ไม่รู้ว่าสบายดีหรือเปล่าครับผม ยังสบายดีครับผมมานี่ยังสบายดีครับเฮ้ยใครวะ เฮ้ยโอ้นึกว่ามีโอกาสเปิดได้ครับผมเฟอร์มิโน่รออยู่ อุ้ยคนนี้เลยครับ ต้องให้ โอ้ จะบอกว่าผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่านะ <laughs> เป็นคนโหม่งแล้วไม่ถึงนะครับผมโอ้โหไปแล้ว <laughs> โอ้ใจเย็นครับพี่โอ้ยอาโนเก็บได้ครับผม ซาร่าปล่อยไปให้เฮนเดอร์สันต่อครับโอ้ย ฮึบไปแล้วสิ ใจเย็นเอ้ยอือหือ เสียดายมากเลยครับผม เจอหลาดอุตส่าห์ไปรอนะฮะ เฮ้ย <laughs> แค่ส่งก็พลาดกันพอสมควรแล้วนะ อึ๊บนั่นไงครับผม แล้วเราก็ ไปให้เฟอร์มิโน่ไม่ถึงครับผมอือหือครับ โอ้ยอะไรเนี่ยเอา ลืมกดนี่ครับ มีใครจะไป โอเคเยี่ยมมากเจอราร์ด รู้งานมากสุดๆเลยครับอือหือแต่โมซาร่าทำไม่ได้ครับผม โมซาร่าด็อกบ้าโอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบซวยอย่างแรงนะครับ ไปแล้วโอ้โหลูกนี้เจอราร์ดหมุนอย่างดีฮะ แต่ยังดีไม่พอครับผม ลูกนี้โรเบอร์สันว่าไงครับเคลียร์ไม่ได้ครับผม เจอราร์ดครับ ต่อให้ฟาบินโญ่ครับผม เอนเดอร์สันโอเค เป็นการต่อบอลที่สุดยอดมากครับเฟอร์มิโน่ไม่ถึงเฮ้ยฟันไดนี่มันทีมเรานี่หว่าโอ้โหสุดยอดครับเรามีนักเตะสิบสองคนนะครับในเกมนี้ครับผมก็คือฟันไดเมื่อกี้นั่นเองครับผม ฟันไดเยี่ยมมากเลยครับผม ฟาบินโญ่ไม่ได้ครับผมลูกนี้ ว่าไงครับลูกนี้โอ้โหมายังไงไม่รู้ <laughs> โอ้โหมั่วมากเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเรามีคนที่ไว้ใจได้นะโคนาเต้ร้อยยี่สิบใช่ใช่โอ้โหเราลืมไปได้ยังไงครับคนนี้ครับผม โอ้ยโคนาเต้ไว้ใจได้ครับผมมีคนเดียวที่เป็นตัวหลักของเรานั่นเองครับผม ลิเวอร์พูลนำเสานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับผมโอ้โหโคตรโหดเลยฮะโคนาเต้ โอเคครับกุลิตนะครับผม ชึบ เฮ้ยเราโอเค ไม่ออกครับซาร่า โอเคครับหมดครึ่งแรกครับผมลิเวอร์พูลนำซาวก้าครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับผม โอ้มีความภูมิใจมากเลยครับใช้ลิเวอร์พูล full team ครับ นี่ไม่เคยใช้หลายตัวมากเลยครับไม่ ไม่ว่าจะเป็นทุกตัวเลยอะเอาง่ายๆนะ แหมเกือบแล้วครับผม เกือบแล้ว เกือบซวยแล้ว ชึบซาร่ามองเพื่อนแล้วครับผม มองเพื่อน มีเพื่อนตามเติมไปแล้วครับ โอ้เยี่ยมมากเลยครับฟาบินโย มี skill ตอกส้นด้วยครับผมอือหือ ฟันไดไม่เป็นใจเลยวันนี้ โอเคครับฟันไดเคลียร์ออกมาครับผม เราไม่มีฟันไดนะ เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย <laughs> เสียวว่ามากเลยครับผม อืมต้องรีบเคลียร์ครับรีบเคลียร์ก่อน ชึบ โอเคครับเฟอร์มิโน เล่นสั้นกับซาร่าครับผมถึงไหม ถึงไหมเฮ้ยถึงไหมโอ้โหถึงโอ้โหเขาเติมเยอะเหมือนกันนะ มีหลายตัวเลยครับผมที่แบบว่า เติมฮะ เอาง่ายๆบล็อกด็อกบาร์นั่นเองครับผม เติมโหดกระโดดมาเลยครับผม ชึบลูกนี้ว่าไงครับ ระบบเริ่มรวนแล้วครับ เป๋ครับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเป๋ยัง <laughs> กลัวมากเลยอาริซอนเก้าเจ็ดครับผม ฮึบโอ้โหลูกนี้โอ้ย เอาละ <laughs> ลูก ลูกแบบนี้ ไม่ค่อยอยากจะชัวร์โอ้โหโดนจนได้ครับผมลูกากูนั่นเองครับผม เสาตีเสมอมาได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับผม ลูกนี้ว่าแล้วต้องโดนฮะ ป้าบเลยครับโอ้โหขึ้นไปสองนะ แต่เอาไม่อยู่ครับผม ลูกนี้เฮนเดอร์สันส่งต่อมาให้อาโนครับอาโนมาติปครับ หลายตัวมากๆเลยครับเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกเลยนะฮะ เอา <laughs> ดูแต่เรดาร์เล็กนะเมื่อกี้นี้ ฮึบโอ้มานี่สุดยอดครับผม ฮึบ ถึงไหนใครยังไงเนี่ยโอ้เริ่มงงแล้ว หลุดเปล่าหลุดแน่ๆเลยโอ้ยไม่หลุดฮะไม่หลุด ไม่หลุดแต่ก็ยังไม่เคลียร์ <laughs> เสียวอยู่นะนี่ฮึบอ้าวนาทีที่เก้าสิบครับผม มา เสมอกันก็ยังดีครับผมโอเคครับลิเวอร์พูลเสมอกับซาก้าครับผมคะแนนแฟนบอลเขา หนึ่งจุดห้า เลยนะครับผม